ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับ ในช่วงเย็นๆ นะครับ มาเก็บกะเพรานะครับ คือผักอีตู่ไทยนะพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นพันธุ์ใบเขียวนะครับ ใบเขียวครับ เก็บส่งร้านค้าในหมู่บ้านครับ มื้อเล็กมื้อน้อย คือว่าอันนี้ครับ แตกยอดเร็วนะครับ แตกยอดเร็วนะครับ แป๊บเดียวก็แตกแล้วครับ นี่เก็บไปเรื่อยๆ นะครับ เรื่อยๆ นะครับ เราเกี่ยวกับกะเพรานะครับ ปลูกพืชผักนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ ในแซมในแปลงปลูกมอนครับพี่น้อง แปลงปลูกมอนครับ มันก็เฮ็ดยากอยู่นะครับ เฮ็ดยากอยู่นะครับ ต้นมอนยาวๆ นี่ครับ มันบ่มีหม่องย่าง <laughs> ครับ บ่มีหม่องย่างนะครับ อันนี้ตัดไปแล้วนะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้ว น่าจะอาทิตย์กว่าๆ นะครับ อาทิตย์กว่าๆ ครับ เริ่มแตกขึ้นมาแล้ว เดือนหนึ่งอยู่ประมาณแขนหนึ่งนะครับ ความยาวประมาณแขนหนึ่งเนี่ยครับ ถ้าไว้นี่นะครับ ถ้าไว้ ถ้าลักษณะตัดแบบนี้นะครับ อาจจะช้าแน่ครับ แตกช้าแน่นะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ หลายอย่าง ถึงหอมครับ ต้นหอม ขึ้นฉ่าย ผักชีนะครับ ผักชี ผักกาด อันนี้เป็นสลัดนะครับ สลัด เกิดนิด เกิดน้อยเดียวนะครับ สลัดเกิดน้อยเดียวนะครับ ซองหนึ่ง คือมันจะกี่ต้น กะเพรา มะละกอ ผักบุ้ง พริกครับ อยู่ในแปลงมอนนะครับ ผักอือก็มีครับพี่น้องนี่ ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองนี่ นี่นะครับ กำลังเป็นดอกแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวปลูกพร้อมกันครับ ต้นหอมครับพี่น้อง เริ่มแล้วนะครับ พืชอายุสั้นๆ ครับ แป๊บเดียวเป็นหน่วย ผลผลิตนะครับ ต้องพยายาม ใส่ปุ๋ย ให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ให้ทันนะครับ มะละกอนี่ อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว อันนี้มันบ่ได้ให้น้ำ บ่ได้ให้ปุ๋ยเลยครับ ก็เลยบ่ไปหน้ามาหลังครับพี่น้อง บ่ไปหน้ามาหลัง ก็เลยอยู่นี่ชะงักไปครับ ก็เริ่มแตกยอดแล้ว มะละกอ มันมีมะละกอต้นแม่กับต้นผู้ ต้นผู้ ต้นมะละกอกระเทยนะครับ นะครับ มะละกอสายคือมะละกอผู้พี่น้อง ต้นผู้แล้วก็มะละกอสาย ต้นแม่เนี่ยเป็นดอกไว้นะครับ ต้นแม่นะครับ ดอกเดียวนะครับ ดอกเดียว ครับ หน่วยสั่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวพาเบิ่งมะละกอกระเทยนะครับ นี่ น่าจะกระเทยนะครับพี่น้อง มันบ่ค่อยเป็นหน่วย <laughs> พี่น้อง มันเป็นแบบใดมันเป็นหน่วยนะครับ บ่เป็นหน่วยนะครับ กระเทยแท้เลย กระเทยปลอมครับ ฝนตกมาสองมื้อสามมื้อมื้อนี้ครับ ใครเนี่ยพี่น้อง ใครเนี่ย บ่ได้รดน้ำ แล้วก็จะมาเก็บผักบุ้งนะครับ ส่งร้านค้าคือกันครับ ตอนเช้าก็ไปส่งร้านค้า ตอนเช้าไปส่งตลาด ตอนเย็นๆแลงๆก็ไปส่งร้านค้านะครับ ในหมู่บ้านครับ ปลูกไปเรื่อยๆ อันนี้ได้ประมาณจักมื้อ 4-5 มื้อนะครับ 4-5 มื้อนะครับ 4-5 มื้อ อันนี้ให้น้ำบ่ค่อยน้ำมันใด ให้น้ำบ่ค่อยทุกมื้อนะครับ ก็เลยเป็นแบบนี้ บ่ค่อยเกิดนะครับ เพียงแต่ให้น้ำดีๆ นี่มีความชุ่มนะครับ นี่เกิดหลายแล้วนะครับ เริ่มขึ้นมาหลายครับ บานหลายกว่างวดที่แล้วครับ กำลังเกิดก็หลายเลย แต่กำลังขึ้นมาก็มีครับ ผักบุ้งมันงามหลายพี่น้อง งามหลาย ยาวเป็นศอกครับพี่น้อง 50 60 เซนนะครับ ลุ่มมันงามหลาย มันลุ่มนะครับ อันนี้พอดีนะครับ พอดีนี่ยังบ่ลุ่มนะครับ นี่ครับ ผักกะเพราใบตูไทยกะ มันเกิดที่นี่เลยนะครับ อันนี้บ่ได้เอามาหว่านนะครับ มันเกิดที่นี่ก็เลยเอาไว้นะครับ รักษาไว้ครับ พอดีกับปีนี้นะครับ ได้ปลูกผักขายนะครับ ปลูกผักส่งตลาดก็เลยถือโอกาสตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งให้มันงาม ให้มันได้แตกยอดใหม่นะครับ เป็นดอกแล้วก็ตัดแต่งใหม่นะครับ มันจะออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะหาปลูกเพิ่ม โอ้ มีรายได้แต่ละมื้อนะครับ มาแล้ว พอแป๊บๆอยู่แล้ว เก็บคือเก่าหั่นล่ะ เก็บคือเก่าครับ ให้น้ำมันก็แตก มันก็เป็นหน่วยเร็วนะครับ เป็นหน่วยดีนะครับ นี่ครับ มะละกอครับพี่น้อง ครับ มันถึงน้ำเป็นอย่างแน่ก็เป็นหน่วยดีนะครับ เริ่มดกแล้วนะครับ รุ่นนี้ มะละกอผู้นะครับ มะละกอ กอสายนะครับ เขาเรียกมะละกอสาย ทุ่งสาย พาพี่น้องมาชมสวนนะครับ สวนผัก อันนี้หว่านห่างนะครับ เพราะว่ามันดี หว่านห่างโพดนะครับ ซึ่งจะขาดน้ำไปในช่วงหนึ่ง ก็อาจจะบ่ค่อยเกิดดีก็เป็นไปได้นะครับ ฝากพี่น้องนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ ฝากกดติดตามครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมครูใหม่ครับ ไปสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องรับชมกันต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากผลงานเก่าๆ ครับ ที่ผมเคยอัปโหลดให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วนะครับ ฝากติดตามผลงานเก่าๆ ด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายพี่น้อง พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ฝนมาพี่น้อง ฝนมาแล้วนะครับ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ปอกแปกปอกแปกแล้ว บ๊ายบาย